มาแล้วครับป้ามาแล้ว อืม
หนาว
มื้อนี้สิพามาชมปลาผู้ใหญ่บ้านนะครับ
เออหนาว พูดจะหมดเลย
ปลาของเจ้าของเองสูบเอง ไม่ได้เหมาสักบาท
ไม่ได้เมาเลยสูบให้ผู้ใหญ่
มันใช่อะไรนี่ เจ๊พนังเอา
เจนผมจะเจนยากได้ต้นนิ่งสั่นใจจนมาเรียกอยู่
คือเนี่ยบ่พอ
จักบ่ฮู้คือกันก็ว่าคือแน่อยู่ดอก คุ้มค่าเที่ยวอยู่ค่าน้ำมันน้ำมันมาเอา แต่เจ้าของเพิ่นยังทันมาเลยให้จับปลาไว้แน่เด้อเพิ่นว่า
เออเอาเลย
จับปลา ยันทางนี้ถามเลยโอ้ ถูกตอนเช้าเลยดิ
อะไรก็ฮอนั่น
ซ่อมทอดแล้วค่ำมืดมันโอ้ยไปตังกันยากอีก พันกว่าบาทเพื่อสิทอน
ท่อไผนี่
มัน ตัวเล็กอันนี้มันบูดมันสึกแห้งนะ
อันนี้ท่อพ่อยงบ่
แม่น
อืม
โอ้ยเจอเขาพันของว่าน
อันเนาะ จับป้าบ่
พันกว่า
โอ้ยเก่งเลย
จับดิ
ปลาครับ
อันเนาะ มือฉมัง โดนปลาดุกต่อยไหมนี่ ฮะ
ปลาเด้งจริงไหลขึ้นที่บ่ให้มันลงมีจะปลาดุกน้อยๆได้ตัวเต้น
นะนั่งเลยนะนั่งนะ
รับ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 
รับรับรับเลย
เนี่ยเจ้าของสาคือจังบ่มีขี้ตมเลย ฮะ
เมาอย่างนี้
เจ้าของสาคือบ่เปื้อนขี้ตมเลย
โอ้ยมาเปื่อนเลย
โอ้มันบ่แม่นได้นี่
จากอะไรผู้ใดเจ้าของ
เอาไปไกลประตูเด้อไกลไกลประตูเด้อ
อันนี้ซาเจ้าของครับผม
เออยั่วยั่ว
ดูตัวลิงซาเยอะนะ
กำไรล้วนๆ
อยู่ตัวหน้าแต่สูงไง
เออกำไรตั้งแต่บาทแรกเลย
โอ้ยได้
ผู้ใหญ่สูบขายทุกปีครับ
ทอดมันก็ไปไหนหมดไม่รู้
ทุกปีผู้ใหญ่ขายได้เงินเจ็ดแปดพันนะ
โอ้ยปีนั้นได้ หมื่นห้า
โอ้ปีนี้ใช้ได้หมื่น
นะ
ปีนี้มันตีบ่ได้
ว่า
จังได้บ่นี่
นี่ได้หมื่น
ว่าแต่หลายจังไดมีแต่ภาษี
บ่ได้ลงนำเขาเลย
ไรนี่หนึ่งมองเป็นอาชีพเจ้า
ก็มาไปสรับร
ปลาดินเยอะแยะเลยปลาดินหนู
เหือ
ตอนนี้มันมา
เพียบเลย
ว่า
จาก พอพอพอร่อง
ปลาดินเพียบเลย
โอ้พอลงปล่อยไว้
สะเขาทางพุ่นนี่ติดกัน
ครับ
น้ำท่วมมันก็ขึ้นมานี่ที
อะไรยากเลยนะ แต่ก็ได้สิ
จะไปนี่
อะไรบอก
ปลานินปลานินเอ้ย
ตอนนี้เราจะออน
ก็เลย
ปลาเพียน
ไรจะออน
บอกว่ามันได้ดอยได้หลายก็ได้ก็เลย
ไรไรไร อายุไรนี่อายุไร
ช่วยช่วยช่วยยืนช่วยยืนหมดมือหมดถือนักหมดถือนัก โยมตีได้ออก
ปลานิลปลานิลตัวเองไม่ได้ปล่อยแต่ได้ปลานิล มายังไง <laughs>
ไป ปลาเสือ
อืม
เออปลาเสือ
หน้าหน้าปูตูตูไปตูมาจับตุกเลย
โอ้ปลาดุก
เอาไปตรงก็ได้เหรอ
โอ้หมานหมานหมาน
หมอตอนนี้ไม่ให้นะ
แล้ว
ไม่ให้ได้ไงไอ้นั่นเอาไปเลย เอาไปเลย
เอาอยู่เที่ยงที่หมดอะ นั่งดูทุก
โอ้ยไง
อันนี้ตัวใหญ่ป่ะพ่อ
ฮะ
ตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ก่อนเหรอ
เอาแยกไว้เลยพ่อจะเอาตัวไหนไว้
ก็จะให้
เอาเลยเอาเลย
เอาเดี๋ยวเทก่อนเนาะเทก่อนเนาะ
ครับเอาเลยเลือกไว้เลยให้
เทก่อนนะ
ให้เจ้าของแกเอาไว้เลย
เดี๋ยวจะจับ
ครับผม
จ้าตะกะละมังเลยลุกเลย
จะเอาไว้ทำ ใส่บาตรให้
ครับผม
ยายด้วย
เก็บใจได้ไง
แม่นะ
ครับ
สองสามตัวแค่นั้นแหละ
ครบเลย
ครบ
โอ้ไม่โดด
ครบก่อน
เออ
ครบกะละมังอ่ะครบ
ก็จอยกระทบกระมังปรางง
<laughs>
นี่ตัวใหญ่
ยังงอนเนี่ยผมจะสั่ง
นู่น
เอามาเลย
มีสองตัวมีสองตัวอยู่
อยู่สวิงอยู่สวิงมาจับเอา นู้น
เอามาเอามา
นี่ตัวใหญ่นี่แหละ สองตัว
เออก็เอามา
โอ้ยทีมเนาะ
เอาไว้เลย
ที่มันรักจับปลาด้วยนี่
เออ
โอ้ย
นี่แหละสองตัวนี่แหละนี่แหละ
เอาอยู่สวิงมาจับ
เริ่มยกสวิตช์จ้ะ
สุดแล้ว
จับประเทศจับประเทศถึงพ่อเอ้ย
เยอะมาก
เอาไปตู้ไหน
อ่าจับอยู่นะอยู่จับมาเต้นจะกรอ
เยอะมากขนาด
เออน้ามาอีก
ตัวใหญ่ๆ
อยู่บุ้มบวมละหาตัวตัวกิโล
เออเออนู่นนู่น
เออจับมานี่ทีม
เทมาไหม
ดูได้เอง
เท่าแขน
สองกิโลได้
ใหญ่กว่าแขนอีกเท่าขา
ก็ได้เหรออ๋อ
นู่นนู่นนู่น
ดูอาปีนไปตัวอาปีนโตหนุ่มมอล่าหนุ่ม
เอาเลยไปเอาเลยสร้างไป
เอาไว้เอาไว้ก่อน
อยู่แบบบุมตุบิดเวียกเมียไอ้
พอแล้วบ่นี่ พอแล้วบ่ เอาไว้ทีละ
นี่เลยไม่อำอยู่อาปีนโตมิโครมาล่าหนุ่มดูดูมาล่า
เอ้ยเนี่ย เออจะเอามาหน่อย
เอาเอาจับเอา
ดูประเทศใบบุญตัวเดียวเอามีอีกสักสี่ห้าตัวอีก
โอ้ยเตาแค่ปสี่ปห้าปหก
ประกาศ
ทำอะไรล่ะครับ ว่ามาชุดอะไรไปเหรอครับ
ปสี่ปห้าปหก
ว่ามาชุดไปอะไรล่ะ เขาไม่ได้บอกว่าชุดนักเรียน
เออพอ
ไอ้
บ้านเบิ้ม
จับไปต้นหนาโง่ เขาได้หนีครับ
เดี๋ยวจะเอาตัวนี้
จับพลิกคลายจุก
อืม
อันนี้โซนเลย
เล่นเล่น
อันนี้ตัวเล็ก
ตัวใหญ่เลือก
จับใช้จับของกราวนี่
นี่
มันจับ
ยกไอ้นี่ก่อนไปจับจับจับสายเล็บพังเลย
อย่าจับหัว
มันเกินสามสิบมั้ง
ใหญ่ๆนะครับโม
มามาแล้วเรานะกันล่างแล้วเอามาแล้วเลยหมดเลย
อืม จะโยโยโย
กี่กิโล
โอ้ย
นั่นเป็นตัวลูก
แม่เนี่ย รุนนะกูเจียวนะ
อ่ายี่สิบหก
อ่ะอันนี้เลย
ยี่สิบหกเหลือยี่สิบสาม
ปลาอะไรเนี่ยโอ้ปลาจิ๋วตัวนี้
จิ๋ว
จิ๋วล้วนๆเลย
อืม
ช่างเลยครับ
เนาะ อันนี้ยี่สิบสาม
สิบสามโล
เหลือยี่สิบใหม่ๆห้าโลเลยนี่ จะเซ็นกับบ้านเด้ง
เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็
เปิดตักเอาไว้กินเนี่ย
รวมๆเนาะ ห้าสิบถึงไม่พอ
ดุกเหรอ ไม่น่าถึงนะ
มาเล่นกันมาเท่าไหร่
ผมว่าห้าสิบ
พี่ว่าเท่าไหร่อ่ะพี่ว่าเท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบพี่ตาว่าเท่าไหร่นี่
ไม่ถึง
ห้าสิบ ห้าสิบมาอยู่เลยห้าสิบ
ฮะ
สามสิบ
สี่สิบกว่านี่เลยยังมากเลย
สามสิบ
สามสิบกว่า
เอาเบียร์ไหม
มา
เบียร์คนละขวด
มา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 พลพันมาพลพันมา
หรือว่าประมาณสี่สิบกว่าแต่
สี่
มา
แต่
สิบกว่า
พลพันมา
แต่ไม่ถึงห้าสิบ
เออ
พลพันมา
เออนี่นี่สี่
เอ๊ดูติดนี่
โอ้
สิบนี่ห้าสิบ
หลังเรานี่ห้าสิบออกออกมีคนละขวดเนาะ
อ้าวจะจะ
ดูตรอยจะเราตีดูตี
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นรอ
โอ้ย
รอพ่อก่อน
โอ้เทลงมาเทลงมา เท
นี่ปลานิ่นนี่ปลานิ่น
ครับผม
เอาวะ
พ่อข้าก็เห็นเลนเห็นหัวไปสละ
เออ
เออ
เออห้าสิบกิโลมันจะถึงได้ยังไง
ครับ เออ
ปลาดุกงามเนาะ
ผมรู้แล้วว่าเท่าไหร่
โอ้รู้เลยมั้ย
รู้แล้ว
เออเยอะทุกด้านเลยมั้ย
อืมอ่า
สี่ ไม่ให้เยอะหรอกสี่สิบสองถึงสี่สิบห้า
นั่นแหละ
บวกลบสามโล
แต่
โอ้ถ้าตักออกนี่ถ้ามันตักออกนี่
แต่สามสิบเนี่ยผ่านแล้วสามสิบ
มันก็ห้าสิบอยู่แล้วนี่เออ
เอาสี่สิบต้นๆเอา
เออ สามสิบห้าสามสิบสี่
เอามาชั่งดูอย่าตักออกเยอะเดี๋ยวมันขาด
เออการเองการผมเสียเสียเสียเบียร์อีกนะอย่างเงี้ย
เออ มาลุ้นกันครับ
พอนะ
ตะกร้านี้จะได้จักโล ปลาดุกงามๆครับผม
ผ่านไหมสามสิบกิโลนี่สี่สิบ
สามสิบผ่านอยู่แล้ว
สามสิบผ่านแล้ว
อันนี้ตาช่างแค่สามห้าลุง
สามห้ามันจะอยู่ไหม
เลยเกิน
เกิน
มา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เกิน
จ้าจ้า
นี่ เกินนะครับ
จับจมูกเวียวอ่ะ
เกินแล้วเกินแล้ว
พอ
พอพอ
อ่ะ
อ้าว อันนี้ ใส่อีกครึ่งโลพอ เป็นยี่สิบเจ็ดเหลือยี่สิบสี่ ใส่อีกเท่าไหร่ก็ใส่ไปให้มันแม่นๆนะ พอพอพอ เท่าไหร่อันเนาะ ยี่สิบแปดเหลือยี่สิบห้าเนาะ
ยี่สิบแปดอ่อนๆนิดนึงนะ สี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ไหนดุกไหน
ถังกลางไว้พอ
เดี๋ยวป่ะ
ยี่สิบห้า ถังถังไม่ใช่ลัง ข้างบนข้างบน มามามาอันเนาะเดี๋ยวจะรู้กัน โอ้ยไม่ถึงหรอกเว้ย
ไม่ถึงแล้วหมดแล้วนี่ไปไหนหมด
ทำดูดิ
เออเหลือสิบเอ็ดครึ่งอ้าวขาดเยอะ
เอาละสามสิบขึ้น
<laughs>
ได้เท่าไรทีนี้ ลงกันไม่ถูกเลย
สามสิบหกโลครึ่ง
นี่อันนี้เด็ก
โอ
โอ้้ยถ้าเขาไม่ออกเยอะแล้ว
<laughs>
แค่ผมได้อีกนะ
เออก็บอกว่าสี่สิบแต่ทีแรกอะ
เออว่าสี่สี่สิบ
สี่สิบพอดี
เออ
สี่สิบ
มันเปียกจะนอนห้าสิบไปอย่างเนาะ
โอ้
นี่อันนี้เดี๋ยว
ครับผม
ปากกระเดิน งามเนาะ
ครับผม
งาม
บรรยากาศครับผม หกพันสามร้อยสิบเก้าบาท สุดยอดครับผม